เรื่อง มาตราตัวสะกด ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดย ครูอรชุดา หวาดเพชร โรงเรียนหนองอ้อบำเพ็ญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง จุดประสงค์การ จุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียน หนึ่ง นักเรียนรู้จักมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา สอง นักเรียนบอกได้ว่านี่คือตัวสะกดมาตราใด สาม นักเรียนเขียนสะกดคำในมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราได้ถูกต้อง สี่ นักเรียนออกเสียงคำในมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราได้ ห้า นักเรียนเข้าใจหลักภาษาไทยได้ถูกต้อง มาตราตัวสะกด คือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำ หรือพยางค์ มาตราตัวสะกดมีทั้งที่ใช้ตัวสะกดตรงแม่ และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่ การเรียนรู้มาตราตัวสะกดต่างๆ ทำให้เขียนและอ่านคำได้ถูกต้อง โดยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา และมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา ใช้ตัวสะกดตัวเดียว มีสี่มาตราคือ แม่กง ใช้งองูเป็นตัวสะกด แม่กม ใช้มอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกย ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด แม่เกว ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด แม่กง ใช้งองูเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กงดังนี้ กางเกง กระโปรง รองเท้า หนังสือ เขียง ยางลบ เตียง กล่อง มะม่วง กลอง แม่กม ใช้มอม้าเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กมดังนี้ ร่ม ส้อม พัดลม ชมพู่ เข็ม โคมไฟ ส้ม ไอศกรีม สนามกีฬา มะขาม แม่เกย ใช้ยอยักษ์สะกด ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่เกย มีดังนี้ สร้อย อ้อย กล้วย ไฟฉาย ถ้วย น้อยหน่า นักมวย ทางม้าลาย ผู้ชาย ป้ายจราจร แม่โกว ใช้วอแหวนสะกด ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่โกว มีดังนี้ คอมพิวเตอร์ แก้วน้ำ ไข่เจียว สิว มะพร้าว แมว นิ้ว มะนาว ต้นข้าว ก๋วยเตี๋ยว มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน มีสี่มาตราคือ แม่กน ใช้นอหนู ยอหญิง ณอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด แม่กก ใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง เป็นตัวสะกด แม่กด ใช้ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ฎอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ธอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ เป็นตัวสะกด แม่กบ ใช้บอใบไม้ ปอปลา ภอสำเภา พอพาน ฟอฟัน เป็นตัวสะกด แม่กน ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กน มีดังนี้ ช้อน กรรไกร ฟุตบอล เหรียญ แจกัน ตู้เย็น ฝน ปฏิทิน ผลไม้ บันได แม่กก ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กก มีดังนี้ กระจก หมวก คุกกี้ ตุ๊กตา เน็คไท สุนัข ตัวเลข เมฆ ดอกไม้ จิ๊กซอว์ แม่กด ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กด มีดังนี้ กระดาษ ไม้บรรทัด ไม้กวาด เพชร เสื้อเชิ้ต ตำรวจ ธนบัตร โทรทัศน์ พลาสติก ข้าวโพด แม่กก ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กก โทรศัพท์ ไมโครเวฟ ลิปสติก ธูป ตะเกียบ ทัพพี เทป ยีราฟ กรอบรูป ชูชีพ แบบทดสอบ ข้อหนึ่ง คำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนทั้งหมด ข้อสอง มาตราตัวสะกดใดที่ใช้อักษรไม่ตรงตามมาตราได้ ข้อสาม คำในข้อใดออกเสียงตัวสะกดเหมือนคำว่าพัก ข้อ สี่ ข้อใดใช้ตัวสะกดแม่กดทั้งหมด ข้อ ห้า คำในข้อใดที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ข้อ หก คำในข้อใดมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกทั้งหมด ข้อ เจ็ด คำในข้อใดมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กนทั้งหมด ข้อ แปด คำในข้อใดมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกทั้งหมด ข้อ เก้า คำในข้อใดต่างจากพวก ข้อ สิบ คำว่าศูนย์มีมาตราตัวสะกดในแม่ใด